สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่เจียวปลาทูทอดแล้วก็น้ำพริกกะปินะครับผม ขั้นตอนแรกก็จะใช้เป็นไข่ไก่จำนวนสี่ฟอง ปรุงรสง่ายๆเลยนะครับ ใส่แค่ซีอิ๊วขาวก็พอนะครับ จากนั้นก็นำต้นหอมมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในไข่แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันดีเลยนะครับ ใครจะปรุงรสเพิ่มก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดเตานะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีทดลองส่งเตาไฟฟ้ามาให้ลองใช้นะครับ น้ำมันของเราเริ่มร้อนได้ที่ก็นำไข่ของเราเนี่ยลงไปเจียวได้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ หม้อตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ติดกระทะด้วยนะฮะ จากนั้นทอดเสร็จหนึ่งด้านแล้วก็กลับด้านเลยนะครับผม ทอดไปเรื่อยๆจนไข่เริ่มสุกดีก็ตักพักไว้นะครับ หม้อตัวนี้ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ทอดไข่เจียวเสร็จเนี่ยแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ทันทีเลยครับ แล้วก็เปิดเตาใส่น้ำมันลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ปิดฝารอให้น้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่ก็ใส่เป็นตัวปลาทูของเราลงไปนะครับ เราก็จะทอดปลาทูไปเรื่อยๆจนปลาทูของเราเนี่ยมีสีเหลืองสวยกรอบดีนะครับ ผมก็ค่อยๆกลับด้านเลยนะครับ จากนั้นก็เอาขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ เมื่อเราทอดจนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นปลาทูจำนวนสี่ตัวนะครับ จัดเตรียมใส่จานไว้รอเสิร์ฟได้เลยครับ อ่า จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดเตาได้ง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับเตาไฟฟ้ายี่ห้อนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ เราก็จะเปิดเตาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมใส่เป็นน้ำสะอาดลงไปนะครับ ต้มจนน้ำเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวซึ้งแล้วก็เป็นกะหล่ำปีนะครับ ผมใส่ลงไปนึ่งได้เลยนะครับ นึ่งจนกะหล่ำของเราเนี่ยเริ่มสุกนุ่มได้ที่เนี่ยเราก็จัดใส่จานเตรียมไว้เลยนะครับ มาตำน้ำพริกกะปิกันนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ สีเขียวสีแดงตามด้วยกระเทียมนะครับ ผมมานำไปโขลกให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่เป็นตัวน้ำตาลทรายแล้วก็มะนาวนะครับ ผมตามด้วยกะปิแล้วก็น้ำต้มสุกนะครับ คนให้เข้ากันได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถค่อยๆชิมค่อยๆปรุงตามรสชาติที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ เสร็จได้ที่ก็ใส่เป็นตัวพริกลูกโดดลงไป หรือใครจะใส่เป็นมะเขือพวงลงไปเพิ่มสีสันได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับผม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูไข่เจียวปลาทูทอด ลวกผัก อ่าขออภัยครับนึ่งผักแล้วก็น้ำพริกกะปิ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็อร่อยแถมยังได้สุขภาพด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ